ไหนครับพี่ครับ
คือการตั้งหัวข้อเนี่ย มันตั้งหัวข้อตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
ก่อนหนึ่งวัน นะครับโดยไม่รู้ว่า สถานการณ์ทางการเมือง หรือว่าแต่ละเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
แล้วก็เป็นคำกว้างๆกันเอาไว้ซึ่งพวกเราก็จะ กำหนดหัวข้อกันแบบนี้ก็คือเป็นปลายเปิด ผมเองเนี่ยนะครับก่อนเข้ารายการก็มีสื่อสำนักหนึ่งก็มาสัมภาษณ์ กรณีประเด็น การพระราชทานอภัยโทษเฉพาะราย ให้แก่อดีตนายกทักษิณ ความเป็นจริงพี่นกเขาได้พูด อย่างชัดเจนครบถ้วนและก็ถูกต้องที่สุด มุมของผมเนี่ย เพื่อจะบอกว่า เราในฐานะประชาชนคนไทย ได้เดินตามหา เรื่องความยุติธรรมมาตลอดชีวิต
อืม
ยิ่งเดินไป ความยุติธรรมยิ่งห่างไกล
ใช่
ตลอดระยะเวลา เรื่องการยื่นถวายฎีกาเนี่ย เพื่อขอพระราชทานอภัยโทษให้กับอดีตนายกทักษิณ ในขณะนั้นมีคดีเดียว คือคดีเรื่องที่รัชดา ผมก็เป็นแกนนำคนหนึ่ง ที่เรียกว่าถวายฎีกากันทั้งแผ่นดิน แล้วก็รวบรวมรายชื่อประชาชน ไปยื่นกับสำนักราชเลขาธิการ ในวันเดียวกันนั้น ก็ได้รับการปฏิบัติการตอบโต้อย่างรวดเร็ว คดีบ้านสี่เสาเทเวศ ซึ่งทางตำรวจพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ในขณะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีความเห็นสั่งฟ้องโดยพนักงานสอบสวน และก็ทางอัยการแผนกคดีพิเศษ มีความเห็นแย้งสั่งไม่ฟ้อง ผู้บัญชาการฐานผู้บัญชาการตำรวจนะครับคนต่อมาคือพลตำรวจเอกพัชรวาทมีความเห็นแย้ง ต้องให้อัยการสูงสุดชี้ขาด ในวันที่ยื่นถวายฎีกาให้กับอดีตนายกทักษิณ คือนายชัยเกษมนิติสิริ ได้มีความเห็น สั่งฟ้อง นะครับก็คือหมายความว่าหลังจากอัยการสั่งไม่ฟ้องมีความเห็นแย้ง พวกผมเองก็ไม่มีปัญหาอะไร ต่อมามีการปราศัย เรื่องการทวงฎีกาเนี่ย ในคดีที่สองที่มีการนับโทษใหม่เนี่ยมีอยู่สองกรรม กรรมหนึ่งเนี่ย คือเรื่องการสลายการชุมนุม อีกกรรมหนึ่งเรื่องการทวงฎีกา คำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เนี่ย ลงคดีละปีกรรมละปี ศาลฎีกา นะครับลดลงมากรรมละหกเดือน ในเรื่องการทวงฎีกา ให้กับอดีตนายกทักษิณ ผมเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรมันเกี่ยวข้องกับการยื่นถวายฎีกา เพื่อขอความเป็นธรรมเหมือนกัน ปรากฏว่า ผมเนี่ยต้องคำพิพากษาจำคุกคดีที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะฟ้องหมิ่นประมาท อยู่สองคดีสี่สองคดีสามกรรม นะครับที่คำพิพากษาจำคุก คดีแรกเนี่ยศาลชั้นต้น ยกฟ้อง นะครับในระหว่างนั้นเนี่ยในคดีที่สองเนี่ย นะครับศาลชั้นต้น สั่งพิพากษาสองปีตามที่ผมบอก และสั่งให้นับโทษต่อจากคดีแรก ซึ่งผมไม่มีโทษเพราะว่ายกฟ้อง จนกระทั่งว่าต่อมาศาลอุทธรณ์ในคดีแรกก็ยืนยกฟ้องตามศาลชั้นต้น ในคดีที่สองเนี่ย ศาลอุทธรณ์ ยืนตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นและสั่งให้นับโทษต่อจากคดีแรก ซึ่งผมก็ไม่มีโทษ จนกระทั่ง จะมีการตัดสินคดีของนายกยิ่งลักษณ์ ผมก็ไม่เคยเอะใจว่าคดี หมิ่นประมาทเนี่ย กลับคำตัดสินลงโทษจำคุกหนึ่งปี เมื่อติดคุกไปสักระยะหนึ่งคดีที่สองก็พิพากษา นะครับจำคุกกรรมละหกเดือน นะครับลดโทษลงมา เหลือสิบสองเดือน ที่เหลือเป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ผมเนี่ยได้ร้องกับศาล ว่าการที่ศาลอุทธรณ์ได้สั่งให้นับโทษต่อ ในขณะนั้นผมไม่มีโทษ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จึงเป็นการสั่งที่ไม่ถูกต้อง และก็ปรากฏว่าศาลอาญา ก็นับโทษให้ผมใหม่คือเป็นการนับพร้อม ก็เหมือนคดี สองปีสามปีของนายกทักษิณเนี่ยนับพร้อม ผมจึงติดคุกเต็มเต็มแม็กก็คือหมายความว่าหนึ่งปีกับเหลือมาสิบห้าวัน ปรากฏว่าหลังจากนั้นจำเลยเขาไปร้องให้มีการนับโทษใหม่ บอกว่า ไม่สามารถที่จะนับพร้อมกันได้ ศาลชั้นต้นก็ยก อุทธรณ์สั่งให้นับโทษต่อ แล้วก่อนคำพิพากก่อนฟังคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ย ผมก็ไปร้องต่อศาลฎีกาขอความเป็นธรรม ว่า ในขณะที่ศาลอุทธรณ์สั่งผมเนี่ย ว่าให้นับโทษต่อนี่ผมไม่มีโทษ เพื่อขอความกรุณานะครับขอความเป็นธรรมก่อนที่จะไปศาลฎีกา ผมก็ไปถวายฎีกาที่ทำเนียบองคมนตรี เพื่อขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ ไม่มีคำตอบใดๆและผมเอาสำเนานั้นมายื่นให้กับศาลฎีกา แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวันที่ศาลนัดอ่าน ก็สั่งให้ผมนับโทษต่อหลังจากที่ปล่อยผมไปแล้วนะหมายจำคุกก็คือว่าปล่อยตัวไปแล้ว ผมเนี่ยต้องกลับเข้ามาติดคุกในคดีเดิม ที่สั่งปล่อยไปแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น กลุ่มคนนะครับวันนี้สมาชิกพรรคเพื่อไทยระดับปลายแถวเนี่ย ก็พยายามโพสต์มาว่า หาจุดหาที่ยืนให้จตุพร จตุพรไม่มีที่ยืน ผมบอกว่าส้นตีนผมก็ยังยืนตรงไหนได้วันยังค่ำไม่มีปัญหาอะไร ส้นตีนผมอยู่ตรงไหนผมก็ยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อจะบอกว่า ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น มีคนตายเจ็บ สูญสิ้นอิสรภาพมากมาย กับการไปสู้ให้กับอดีตนายกทักษิณ ซึ่งเนี่ยนะครับคนที่ไปตายในคุกคนที่ติดคุกเนี่ยผมนี่ห้าครั้ง และบางครั้งเนี่ยนะครับก็ไม่สมควรจะติดคุกกันเสียด้วยซ้ำนะครับคดีคดีหลัก ที่ถอนการประกัน อย่างน้อยสองครั้งเนี่ย ปรากฏว่าศาลยกฟ้องทั้งสองศาล แล้วก็แยกเนื้อความที่พูดไปฟ้องหนึ่งหนึ่งสองพลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละไปแจ้งความ อัยการกับพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด ผมทั้งติดคุก ทั้งต้องพ้นจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพราะถูกขังไม่ไปใช้สิทธิ์ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ ก็วินิจฉัยว่าการไม่ไปใช้สิทธิ์ทำให้ขาดคุณสมบัติ ทั้งที่ผมมีหลักฐานร้องกับศาลชัดเจนและก็แจ้งกับกกตท้องที่ว่าไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ เพราะถูกคุมขังและศาลไม่อนุญาต กกตบอกมีเหตุอันสมควร คือแปลความว่าผมเป็นคนที่ไม่เสียสิทธิ์ทางการเมือง และก็มีเหตุจำเป็น แต่ก็ไม่มีข้อยกเว้นใดๆกับผม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น กลุ่มกระบวนการเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติ่งนะครับพรรคเพื่อไทย หรือแม้กระทั่งคนในกระบวนการเสื้อแดงเอง ก็พยายามที่จะใส่ร้ายใส่ความ ทั้งที่ผมติดคุกเต็มแม็กทุกกรณี มีกรณีนี่นะครับที่กลับเข้าไปจำคุกใหม่ในคดีเดิมที่สั่งปล่อยไปแล้วนี่ มีการพระราชทานอภัยโทษ แต่กว่าจะออกมาได้เนี่ย ต้องผ่านหลักสูตรโคกหนองนา ซึ่งขณะนั้นโควิด
อืม
นะครับโควิดไม่สามารถที่ไปเรียนได้จริงเรียนทางโซเชียลมีเดีย ผ่านทางจอโทรทัศน์แต่ว่าจัดเป็นรุ่น จัดเป็นรุ่นหมายความว่าผมก็อยู่รุ่นที่สาม ลากต่อเข้าไปอีกร่วมเนี่ยนะครับติดเกือบ กว่าสามเดือนกว่าเก้าสิบเจ็ดวัน
หมายหมายความว่าไงแม้จะได้แล้วแต่ต้องต้องอบรมก่อนถึงจะออกได้
แต่ยังออกไม่ได้ ถูกต้องต้องอบรมโคกหนองนา แต่อย่างที่บอกว่าเป็นการเรียนผ่านจอโทรทัศน์ แต่ว่าอุตส่าห์ทำเป็นรุ่น ผมนี่ก็คือหมายความว่าดูก็โทรทัศน์ผมก็ดูทุกวัน
เออก็ใครดูก็ได้พร้อมๆกันก็ดูได้แล้ว
ดูดูทุกวันแต่ว่าของผมเนี่ยดูแล้วจะมีความหมายคือดูครั้งที่สาม
อืม
ทั้งหมดนี้นะครับเราไม่เคยย่อท้อ ต่อการน้อมรับชะตากรรม พยายามที่จะควานหากันมาโดยตลอดชีวิต และก็เห็นชะตากรรม มากมาย แม้กระทั่งว่าพี่น้อง บางคนเนี่ยนะครับ มารอรับผมที่เรือนจำเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตหลังจากนั้นก็กลับไปตาย เพราะว่า ยังไม่ยอมตายจนกว่าจะรอรับอิสรภาพของผม ผมพูดเรื่องนี้เพื่อที่จะบอกว่า ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าการที่นายกทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษเฉพาะราย ผมจะต้องกลัวหาที่ยืนใดๆไม่ได้ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับถ้าภาษาคนคุกก็รู้ว่า โทษต่ำปีแล้ว ถ้ามีการพระราชทานอภัยโทษ โดยพระราชกฤษฎีกาโดยทั่วไประหว่างนี้ และก็ ไม่กักชั้นกลางซึ่งก็คงจะไม่กักอะนะครับเพราะว่ารัฐบาลอย่างนี้ ก็ต้องพ้นคือพ้นโทษโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติเลย
นะครับไม่ต้องติดกำไล หมายความว่าถ้ามีพระราชทานอภัยโทษโดยพระราชกฤษฎีกาเดือนหน้า
อืม
นะครับ ก็ก็พ้นเดือนหน้า
ได้เลย ได้เลย
เดือนธันวาก็พ้นเดือนธันวา หรือว่านี่นะครับถ้าตามขั้นตอนว่าในการขอพักโทษ ก็จำคุกมาแล้วหนึ่งในสาม ก็ยี่สิบสองธันวาก็ ติดกำไล อี เอ็ม ออกได้ หรือว่ากรณีพิเศษ
อืม
กรณีเจ็บป่วย
เจ็บป่วยอายุ
สูงวัย ก็สามารถพักโทษได้โดยทันที
ใช่
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผม พี่น้องเขาพวกเราทุกคนเป็นคนไทย นะครับเราก็ต่าง จะต้องปฏิบัติตามพระบรมราชโองการ การอภัยโทษเป็นพระราชอำนาจ แต่ว่าผู้ที่รับผิดชอบคือผู้รับสนองพระบรมราชโองการ หลังจากนี้ไปนี่นะครับแน่นอนที่สุด ผมก็ไม่เชื่อว่า อดีตนายกทักษิณ ท่านจะต้องเข้าไปสัมผัสคุกจริง เพราะวันนี้ท่านก็รักษาคำพูดของท่านอยู่ว่าไม่ ไม่ต้องต้องการกลับมาอย่างเท่ๆไม่ต้องการติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
เท่ๆ
สิบชั่วโมงก็นับวันไม่ได้
ก็ยังไม่ถึงวัน
ไม่ถึงวัน นะครับ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นก็คือหมายความว่าหลังจากนี้ก็ เราก็ได้ติดตาม เรื่องราวกัน อย่างมากมาย เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ย ติดคุกกันโดยทั่วหน้า นะครับของแต่ละฝ่าย ไม่ว่าจะ อายุแปดสิบอย่างพลตรีจำลองศรีเมือง
ใช่
นะครับหรือเจ็ดสิบกว่าอย่างคุณพิภพธงชัย
อืม
หรือว่าหลายๆคนนะครับที่ไปติดในขณะนั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ยืนอะไรของผม นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจเสียใหม่
ใช่อันนั้นเป็นส่วน
เพราะว่าไอ้คนที่โพสต์เนี่ยเวลาไปสมัครสมาชิกเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยทำข่าวให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ผมยังยืนส้นตีนที่เดิมก็คือหมายความว่า นายกทักษิณพ้นโทษมา ผมก็ยังวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรเลย คือไม่ได้มีความรู้สึกทุกข์ร้อนใดๆ เพราะวิพากษ์วิจารณ์หลังจากมีปัญหากันเนี่ย ก็วิพากษ์วิจารณ์กันก่อนหน้านี้อยู่แล้วในขณะที่อยู่ต่างประเทศยังไม่สูญสิ้นอิสรภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่าณขณะนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือแววตาของประชาชน
ใช่
ความรู้สึกของประชาชน ในช่วงกว่าสิบกว่าปีนี้เกือบร่วมยี่สิบปีเนี่ย ที่เขาไปอยู่ในเรือนจำ นะครับและก็ได้รับการ ปฏิบัติ อย่างคนละอย่างกัน จากหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่า จะเป็นเรื่องที่น่า นะครับตกใจอะไร นะครับและถ้าใครคือผมก็บอกกับสื่อมวลชนวันนี้เหมือนกันว่า ไม่มีใคร เป็นผู้ชนะตลอดเวลา และก็ไม่มีใครที่จะแพ้ตลอดเวลา ไม่มีใครนะครับ ได้ตามใจตัวเองได้ตลอดเวลา หรือมีใคร นะครับจะต้องสูญเสียตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็ต้องมองปรากฏการณ์นี้ ด้วยความเข้าใจ นะครับตามที่พี่น้องเขาอธิบายความนั่นแหละ ทั้งหมดนั้นนะครับในเหตุผลสถานการณ์ทางการเมือง ถัดจากนี้ไป คนก็ รอดูว่าครม.ชุดใหม่ จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ กันเมื่อไหร่อย่างไร แต่ว่าสถานการณ์ถัดจากนั้นไป ก็เป็นความกังวล ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนแผ่นดินนี้กัน กันอีกนะครับแน่นอนที่สุด เรื่องคุณสมบัติของตัวนายกรัฐมนตรีจะมีการร้องการดำเนินคดีตามที่ผมพูดมาหลายวัน ก็หนีข้อเท็จจริงข้อนี้กันไปไม่พ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถ้าเป็นไปตามที่ว่าก็ขนาดพลเอกยังเอาตัวไม่รอด นับภาษาอะไร นะครับกับคุณสุทินคลังแสง เพราะนี่นะครับแน่นอนที่สุดอย่างที่ผมบอกว่า ฝ่ายข่าวของทหารที่มันสู้กันมายาวนานเนี่ย สุทินก็เป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่เดินสายของเสื้อแดง
ใช่
นะครับเป็นเวทีคู่ขนานกันไป ตลอดระยะเวลาเฉกเช่นเดียวกันนะครับผมก็อยู่เวทีหลัก สุทินก็อีกเวทีหนึ่ง และก็ไปร่วมกันอีกหลายๆคน ไม่ได้มีความรู้สึกว่า จะไปอิจฉาริษยาเขา คือหมายความว่าถ้าเขาเป็นไปเป็นได้นี่ก็ยินดีด้วย นะครับเพราะว่า เขาก็ควรจะได้เป็นรัฐมนตรี เพียงแต่ว่าจากกระทรวงอะไรที่จะเป็นเหตุหรือไม่เป็นเหตุก็ตาม ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อจะบอกว่าสถานการณ์ต่างๆนะครับหลังจากนี้ไป ถ้าใครคิดว่านี่หลังจากนี้จะเริงร่าเนี่ย เข้าใจว่าชนะแล้ว เข้าใจว่าได้ทุกอย่างแล้วเห็นไหม คุณจะเข้าใจอะไรผิดที่สุด เพราะแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ อารมณ์ของประชาชน ทุกคนยึดมั่นอยู่แล้วระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับ แล้วก็ ทุกคนต่างก็ยอมรับในพระราชอำนาจ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น คนไทยก็ต้องเทิดไว้เหนือเกล้ากันทั้งสิ้น ในบางประเทศนะครับเช่นมาเลเซียข้างบ้านเรา อิบราอันวาอิบราฮิมเนี่ยติดคุกเรื่องคดีผิดหลักศาสนา ต้องโทษสองครั้ง กว่าเก้าปีนะ
ใช่
วันหนึ่งที่ มหาเท และกษัตริย์มาเลเขาอภัยโทษเพื่อให้เขาได้เล่นการเมืองต่อเนี่ย เขาบอกว่าศาลตัดสินผิดพลาด คำพิพากษาผิดพลาด
ใช่
แต่ว่าเขาก็อยู่เรือนจำมาถึงเก้าปี ก็มีตัวอย่างให้เห็นกันกันมามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการวิเคราะห์ทางการเมือง คือพวกเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าการวิเคราะห์การเมืองเนี่ย มันเป็นห่วงเวลาที่ยากมาก
ใช่ใช่
เพราะว่า คนที่เราวิเคราะห์นักการเมืองทั่วไปเนี่ยล้วนแต่ตระบัดสัตย์ทั้งสิ้น และคนตระบัดสัตย์นี่แหละกำลังจะไปถวายสัตย์ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะจับเนี่ยนะครับจับปลาไหลให้อยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะ นะครับปลาไหลใส่สเก็ตสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นภาษาเรียกนักการเมือง มันยังยังยังลื่นน้อยกว่านี้
ถ้าถ้าน้าชาติอยู่ตอนนี้ก็น้าชาติก็เป็นเด็กๆไปเลย
นชาติปลาไหลใส่สเก็ตเนี่ย
เออเด็กๆไปเลย
เด็กๆนะครับเพราะว่า
เออ
สมัยพลเอกชาติชายเนี่ยก็เป็นศิลปะแต่ไม่ถึงขนาดกะล่อน
ใช่ใช่
ถึงขนาดนี่ครับปลิ้นปล้อน ตลบตะแลง หลอกลวงตระบัดสัตย์ได้ถึงกับยุคนี้เลย เทียบกันไม่ติดละ แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับผมบอกพี่น้องประชาชนว่า เราจัดรายการเนี่ยเราก็นั่งวิเคราะห์ วิเคราะห์เนี่ย มันไม่ไม่มีทางจะไปถูกทุกเรื่องกับไอ้มนุษย์สับปรับ เพราะว่าถ้าเราวิเคราะห์ทางการเมืองบนพื้นฐานที่มันมีเกียรติระหว่างกันเนี่ย การอ่านนี่ไม่ยาก
แต่ว่า แต่เส้นทางเราวิเคราะห์ถูกหมดนะ
นะ
เกมเนี่ยเราวิเคราะห์ถูกหมดว่าเขาเดินกันแบบนี้แบบนี้แล้วจะมีช่วงนี้เข้ามาซอดเข้ามาแทรกแต่ว่าผลของมันเนี่ย
มาพลิกเอาพลิกตา
มันพลิกตรงผลเท่านั้นเอง
อ่าพลิกตอนผลตอนปลาย
เออ
เช่นวันที่ยี่สิบสองเนี่ย
แต่เส้นทางเดินมาตามเนี้ย
เดินเดินมาถูกหมดแล้ว
เออวิธีการก็ใช้แบบนี้
นะครับไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่หนีเลยแต่ว่าความกันล่อนของมนุษย์เนี่ย
อืม อืม
ซึ่งสามารถที่จะพลิกแพลงใดๆก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็พี่น้องก็สนใจก็นั่งฟังกันได้ไม่มีปัญหาอะไร ไม่สนใจก็ไม่ต้องฟังนี่ง่ายๆไม่มีอะไรสลับซับซ้อน
อยู่กันสบาย
นะครับก็คือไม่ต้องมากวนตีนกัน <laughs> ก็คือหมายความว่าใครฟังก็ฟัง ไม่ฟังก็อย่าฟัง
ๆอืม
นะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ฟรีกันทั้งคู่
เออ
ก็คือเราก็จัดฟรีคนฟังก็ฟรีต่างคนต่างฟรีไม่ต้องมีอะไรกันมากมาย
เออ
ไม่มีพันธะทางจิตใจกัน ยกเว้นว่าใครแหลมเข้ามาก็ก็ซัดกลับกันเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็บอกว่าเราก็มองปรากฏการณ์ด้วยความเข้าใจนะครับว่า มันมีสถานการณ์อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็ นายกทักษิณคงไม่ต้องกลับเข้าเรือนจำแล้วไหม
ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันมาถึงขนาดนี้ไม่ต้องแล้วเออ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องแล้ว นะครับท่านก็กลับมารับโทษสิบชั่วโมงแล้วก็พอละ
เออโอเคแล้วพอแล้ว
พอพอเถอะนะครับแล้วก็อยู่โรงพยาบาลนะ
เออ
นะครับโรงพยาบาลตำรวจหรือจะไปโรงพยาบาลเอกชนก็หาความสำราญตามสบาย
ตอนตอนนี้ก็ไปเลยตอนนี้ไปไป
อ่าไปเถอะเพราะว่า รัฐบาลใหม่จะให้พักโทษเป็นกรณีพิเศษก็ก็ทำไป
ก็เอาอืม
นะครับ เอาตามสบาย นะครับไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับก็ยินดีด้วยจะออกมาข้างนอกจะได้ฟาดกันสะดวก
ก็ก็ออกมาเลยก็ได้ก็วันพรุ่งนี้ก็ให้เลยก็เดินเหินเพราะวันนี้อะไรอะไรมันก็ คือคือหมายความว่า ในความเป็นจริงที่พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่า เป็นตัวหนังสือแล้ว เป็นตัวหนังสือแล้ว
ครับ
พระองค์ท่านยังอยู่ในฐานะสูงส่งเป็นที่เคารพยังเป็นประมุขอย่างแท้จริงแต่ว่า ในทางปฏิบัติมันไม่ใช่แล้ว วันนี้ วันนี้ พระราชอำนาจของพระองค์ท่านมันถูก ถูกบีบถูกแทรกแซงก็ไปอ่านไปอ่านเนี่ย ตั้งแต่บรรทัดที่เก้าของของพระบรมราชโองการฉบับเนี่ย ท่านจะเห็นว่า เขา ถวายคำแนะนำกับพระมหากษัตริย์ ไปว่าไง ก็ถวายไปแบบนี้พระมหากษัตริย์ก็ต้องให้ตามการปกครองในระบอบประชาธิปไตย คือไม่มีทางเลือกคือต้องให้อย่างเดียว ไม่ใช่ความผิดสถาบันกษัตริย์แต่ว่าสิ่งที่ควรคิดก็คือว่า ใครเป็นโต้โผใหญ่ในการบีบกษัตริย์ ผู้บัญชาการทหารบกต้องคิดทุกคนต้องคิด และต้องคิดกลับไปเรื่องที่พระองค์พาท่านป่วยคิดให้หมดจะได้เห็นชัดๆว่าบ้านเมืองนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ยังไม่ต้องพูดว่าพระมหากษัตริย์ให้นะ พูดแค่ว่าระยะเวลา เอาระยะเวลาก่อน ใครในประเทศนี้ ที่ได้รับ พระราชทานอภัยโทษในเวลาเวลาแค่นี้บ้าง นั้นที่ผ่านมาจะเห็นว่า กระบวนการเหล่านี้ทุกคนในขณะนี้ก็เชื่อมั่นว่าจะมีระยะเวลาในการคิดในการไข้ครวญในการไต่ตองแม้แต่ผู้ยื่นเองก็ต้องคิดให้หนักว่าจะกระทบหรือไม่แต่วันนี้ไม่มีใครคิดเพราะทุกคนรู้ว่าถ้ายื่นไปแบบนี้พระองค์ท่านต้องให้อย่างเดียวไม่ให้ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่มัน มันเกิดขึ้นอืม
ครับ ก็วันนี้เอาเท่านี้กันไหม
ครับ <laughs> นะครับก็รอดูเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องการเมืองที่เกิดขึ้นต่อในวันพรุ่งนี้อย่างใจจดใจจ่อนะครับขอบคุณคุณจตุพรพรหมพันธุ์และคุณนิติธรล้ำเหลือครับวันนี้ขอบคุณครับพี่จูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับพี่นกเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมธงชัยคำวิเศษและทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ